ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรี ได้รับการประสานงานจากเทศบาลตำบลค่ายเนินวง ว่าพบชายเร่ร่อนมีอาการทางจิตในพื้นที่ จึงร่วมกันให้การช่วยเหลือ ติดตามหาญาติ และส่งกลับคืนสู่ครอบครัวที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากที่อยู่กับครอบครัวได้ไม่นาน นายสุนันท์ได้เดินทางกลับมาที่จังหวัดจันทบุรี เทศบาลตำบลค่ายเนินวง จึงดำเนินการโอนย้ายชื่อ ขึ้นทะเบียนผู้พิการ เพื่อรับเบี้ยพิการในพื้นที่ ต่อมานายสุนันท์ได้ถูกชักชวนให้ไปทำงานที่จังหวัดกำแพงเพชร แต่ไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และกลับมาเร่ร่อนอีกครั้ง ศูนย์จึงร่วมกับเทศบาลตำบลค่ายเนินวง รับตัวนายสุนันท์กลับมายังจังหวัดจันทบุรี
แล้วมาอยู่ที่แถบนี้ ทุกคนดีกับสุนันท์เปล่า
ดีหมดทุกคนเขาไม่ว่าอะไรสักคน
ชอบไหม
ชอบอยู่เหมือนกันแต่
เนาะ
ไม่ว่าอะไรสักคน
แล้วจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปใช่ไหมสุนันท์
อยู่ตรงนี้ตลอดไปก็ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ ห้องนอนก็ดีอะไรก็ดี
อ้าวอูจัดอะไรให้บ้างอะที่หลับที่นอน
ทั้งมุ้งทั้งอะไรนั่นแหละ
อืม
ทั้งที่นอนทั้งอะไรทุกอย่างนั่นแหละ
ที่บอกว่าอูให้เงินนี่คือเราต้องทำยังไงบ้างอะ ฮะ
แล้วแต่เขาจะให้เราไม่เรียกร้องแล้วล่ะ ทำทุกอย่างถ้ามีงาน
มีอะไรบ้างอะงานอะไรที่ทำบ้าง
ตื่นขึ้นมาก็ทำงานกวาดบางอย่างนั่นแหละ
อะไรนะ
กวาดบางอย่างนั่นแหละกวาดขยะนั่นแหละ
กวาดขยะ มีไปรดน้ำแปลงผักเหรอ
นี่เป็นรถนั่นแหละ
อืม มีทำอะไรอีก
ไม่มีแล้ววันนี้ไม่ล้าง
อ๋อมีล้างรถให้เขาด้วยเออ แล้วได้ทำงานอย่างนี้ดีใจเปล่า
ก็ดีใจแล้วครับผมมีงานก็สะอาดดี
อืม เนาะ นี่ ทางศูนย์คุ้มครองเข้ามาช่วยดูแลร่วมกับพี่อุ๊นี่โอเคอยู่ไหม
ก็อยู่ครับผม
ดีอยู่ใช่เปล่า
มีอยู่
แล้วอยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า
คงไม่มีหรอกครับยูก็ช่วยดีอยู่ก็แล้วล่ะ
หากมีเรื่องอะไรเดือดร้อนอยากให้ช่วยเหลือบอกผ่านพี่อุ๊มาเนาะ บอกผ่านเทศบาล ตำบลค่ายเนินวงมานะ
ไม่บอกหรอกครับผมไม่มีอะไรจะบอก
เออโอเค
ขอขอบคุณเทศบาลตำบลค่ายเนินวง พื้นที่ตำบลต้นแบบห่วงใยไม่ทอดทิ้งกัน ที่ให้โอกาสและยอมรับคอยดูแลคนไร้ที่พึ่ง ในการจัดหาที่อยู่อาศัย ส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างคุณค่าตัวเอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้พึ่งพาตนเองได้